สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่กำลังรับชมกันอยู่ในขณะนี้ทางช่อง YouTube ลูกทุ่งธรรมะบิววงเจริญ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาที่วัดมหันนภารามวรวิหารกทม มาร่วมบุญกับพี่ประกายรุ้งปิยะพลกุลประธานสร้างโบสถ์วัดศรีสมบูรณ์แสงทอง ประธานฝ่ายฆราวาสวันนี้ท่านถวายหลอดไฟอ่าถวายไฟโซลาร์เซลล์ครับนะเพื่อที่จะ อ่าไป ใช้ ในวัดศรีสมบูรณ์แสงทองครับ และก็พร้อมกับหม้อไฟครับเอาไปใช้ในวัด ศรีสมบูรณ์แสงทอง ขณะนี้พี่ประกายรุ้งปิยพลกุลท่านก็กำลังจุดธูปเทียน เพื่อบูชาพระรัตนตรัยครับ ก็ก่อนจะชมก่อนจะฟังก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจและก็กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เชิญชมภาพบรรยากาศได้เลยครับ
ใจต้อง การ ชายแดนช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ของดีมีอยู่ทั่วถิ่นพระเกจิดังโบสถ์วัดวิหา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ร
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกัน ครับบางทีก็เห็นแล้วก็เหมือน จะว่าคนเดิมๆคลิปเดิมๆครับอ่าอันนี้ก็ต้องชี้แจงให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบว่าการจะสร้างความดี การจะทำความดีเสียสละครับ นั้นจะหาผู้คนเชิดชูคนเหล่านี้ยากมากครับ ไปเชิดชูคนที่ทำความดีก็นู่นนะครับตอนที่เข้าเมนร่างกายเหม็นแล้วนะครับเชิดชูตอนนั้นครับแต่ตอนที่ท่านมีชีวิตอย่างนี้ครับ ท่านทำความดีน่าจะเชิดชูบูชานะเพื่อเป็นต้นแบบเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อให้ชาวโลกได้รับรู้นะครับว่า ท่านทำอะไรมาบ้างอย่างโบสถ์ศรีสมบูรณ์แสงทองนี่ครับถ้าไม่ได้ท่านเหล่านี้ครับ
ที่เห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้หกชุดที่เป็น ชุดใหญ่ก็คือหมื่นหมื่นวัตต์นะโยมมันมีถึงหมื่นวัตต์เลยนะโยมก็ชุดละ สองพันเก้าร้อย บาทแล้วก็อีกสองชุดนำไป วัดศรีสมบูรณ์แสงทองแล้วไปลองดูก่อนนะฮะก็คือทั้งหมด แปดชุดด้วยกันแล้วก็มิเตอร์ไฟที่จะติดตามหม้อที่วัดศรีสมบูรณ์ตามกุฏินะก็คือทั้งหมด แปด ลูกด้วยกันก็ โยมประกายรุ้งเป็นเจ้าภาพถวายทั้งโซลาร์เซลล์สปอตไลท์และมิเตอร์ไฟจำนวนแปดลูกเป็นจำนวนเงิน
สาธุสาธุสาธุ
สองหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบ บาทเราจะได้กล่าวถวายแล้วก็ พระสงฆ์ทั้งห้ารูปก็เป็นตัวแทนของสงฆ์แล้วก็จะได้มอบส่งต่อวัดศรีสมบูรณ์แสงทอง ก็ขอนิมนต์พระอาจารย์นิมนต์ได้ นำญาติโยมกล่าว ถวายโซลาร์เซลล์โยมตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โยมว่าตามนะ อิมานิมยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
วิชุปะทีปยานิ
วิชุปะเทปริยานิ
วิชุปะ
วิชุปะ
ทีปยานิ
ทีปริยานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ ตกานัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้า
เครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้า
มีหลอดไฟเป็นต้น
มีหลอดไฟเป็นต้น
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
เครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้า
เครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้า
มีหลอดไฟเป็นต้น
มีหลอดไฟเป็นต้น
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้น
มีมารดาบิดาเป็นต้นกาลนานเทอญ
สา ธุ
ขยับเข้ามา
ครับ <laughs> หลักๆก็มีเท่านี้นะครับที่ไปสร้างโบสถ์พระศรีสมบูรณ์แสงทองอ่ากับที่ร่วมด้วยช่วยกันคณะเสบียงบุญเมตตาธรรมค้ำจุนโลกอ่าแล้วก็สายบุญลูกศิษย์ลูกหาพระอาจารย์ท่านมหามงคลขันติธโรครับ ผมถ้าไม่ได้คนเหล่านี้ไม่ได้ท่านเหล่านี้ไม่ได้พระอาจารย์ท่านมหามงคลขันติธโร ผมก็ไม่มีปัญญาหรอกครับเพราะผมอาชีพขับแท็กซี่ครับขับแท็กซี่เป็นผู้นำสร้างโบสถ์แหมคิดแล้วก็ปลื้มใจ อาชีพฐานะอย่างเราทำได้เท่านี้ก็ดีใจแล้วครับเพราะฉะนั้นเราต้องเชิดชู ผู้ที่มีพระคุณกับเราก็เชิดชูกันตอนเป็นๆนี่แหละครับเนี่ยท่านยังมีชีวิตนี่แหละนี่ก็คือพระอาจารย์ท่านมหามงคลขันติธโรและก็พี่ประกายรุ้งปิยะพลกุลและก็ลูกศิษย์ลูกหาของท่านมีอีกมากมายครับที่ไปร่วมกันสร้างไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศหรือภายในประเทศนี่โบสถ์วัดศรีสมบูรณ์แสงทองสร้างภายในสองปีกับสำเร็จได้ก็ด้วยบารมีพระอาจารย์ท่านมหามงคลและพี่ประกายรุ้งคณะเสบียงบุญเมตตาธรรมค้ำจุนโลกก็จึงได้ว่าเอคลิปเราซ้ำๆๆๆก็มีอยู่เท่านี้บางคนก็อาอาจจะเบื่ออย่าเพิ่งเบื่อเลยครับเรามาเชิดชูคนดีด้วยกันเรามาเชิดชูพระดีด้วยกันนะครับ
ลายโย สุขีหันตุสัพวตาสัพพสังฆา โน ภาเวนัสทธาโสทิ วันตุเต เรียบร้อยนะก็ขออนุโมทนากับทุกท่านนะที่ร่วมกันถวายวันนี้ก็ขออานิสงส์ผลบุญนี้จงเป็นปาฏิหาริย์ย้อนกลับไปสู่ตัวท่านทั้งหลายให้ มี ความรุ่งเรืองร่ำรวยมีโชคมีลาภอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขมีโชคมีลาภยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านทุกคนเทอญ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สาธุ เอาอีกวงหนึ่งอีกวงหนึ่งเดี๋ยว อีกวงหนึ่งวงสุดท้ายเนาะจะได้พิจารณาพร้อมกันนะครับ สาธุ เรียบร้อยวันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยครับ อืม
มานี่เลยไข่น้อง น้องจ๋ามานี่
เออ
เราก็อยากให้ติดฝั่งนี้ไง
อืม
เออ
อ่าหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
มาเสร็จแล้วขยับขยับฝั่งนี้
สี่ เอ่อขยับขยับเลยตามสบายเลยขยับอะไรล่ะขยับมุมเออ เออเปลี่ยนเปลี่ยนมุมเนาะอืมเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม อ่า หนึ่งสองสาม โอเคครับอ่ะกดไลค์กดแชร์ <laughs> หนึ่งสองสามเอาโอเคครับ มหามงคล พระท่านมหามงคล บุญญามากล้น พระสงฆ์ยิ่งใหญ่รูปนี้ เกิดมาชาติหนึ่งได้พึ่งบุญบารมี ร่วมสร้างความดีคู่บารมีภูมิใจ ไปทั่วแห่งหน ด้านดนเหนือใต้อีสาน สร้างวัดวิหาร ผลงานท่าน
ครับก็หลังจากถวายไฟแสงสว่างมอบให้แก่วัดศรีสมบูรณ์แสงทองแล้วครับก็มาแจก ข้าวสารอาหารแห้งครับประจำประจำโดยท่านจะทำอย่างนี้มาตลอดในวันสำคัญต่างๆท่านก็จะทำอย่างนี้นี่คือพระอาจารย์ท่านมหามงคลขันติธโรกับเสบียงบุญเมตตาธรรมค้ำจุนโลก ผู้มีพระคุณของผมนะครับทุกทุกท่านทุกๆคนแล้วก็มาปล่อยปลาครับขณะนี้เราก็จะมาปล่อยปลาเพื่อที่จะให้ชีวิตใหม่กับสัตว์หลายๆชีวิตนะครับ
มหามงคล พระท่าน มหามงคล บุญญามากล้น
ไม่ว่าจะสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ครับปกติก็จะทำปล่อย บ่อไถ่ชีวิตโคกระบือบางปีบางเวลาครับแต่วันนี้ก็จะมาปล่อยปลานี่ก็คือพระอาจารย์ท่านมหามงคลขันติธโรประธานสร้างโบสถ์วัดศรีสมบูรณ์แสงทองครับก็อยากให้ท่านชมภาพบรรยากาศนะครับในขณะนี้ครับผมเองก็มาบรรยายคร่าวๆให้ท่านได้รู้ว่า ไปยังไงมายังไงนะครับในขณะนี้ก็มาปล่อยปลาก็ถือว่าเป็นการจบ งานจบพิธีในวันนี้นะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกทุกท่านแล้วก็ขอขอบคุณทุกทุกท่านทุกทุกคนที่ติดตามชม คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับก็ขอสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
นะโยมนะใส่กระมังด้วยก็ได้ อะไรนะโยม อันนี้เป็นปลาหมอก่อนนะโยมเนาะจะได้ อ่าจะได้ปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บเนาะโยมเนาะโยมเจ้าหน้าที่มาจับกระมังเนาะ โยมต้องมาจับเดี๋ยวกระมังมันจะหล่นลงไป โยมโยมโยมอาเจกอาเจกให้ให้โยมเจ้าหน้าที่จับดีกว่า ท่านพระครูแม่นะคะ อ่า โยมใส่ปลาหมอก่อนนะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะชัยยันโต โพธิ โมเลสักยานังนันทิวัตโนเต วะเสเสปทวิโปคัน อภิเสเกสาภโพธานังอาคาปะปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหเทตังสุขโนสุมโหโตชะสุเย พระมจาเลสุปภาคินังกายกรรมังวาจากรรมัง ทินังมโนกัมมังปณิเทเตปทาคินาปทา นิกตวานลพันตาเท ปาทาคิเน เดี๋ยวเราแผ่เมตตาอีกครั้งหนึ่ง สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวลาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันโตจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ขออนุโมทนาสาธุทุกท่านนะขอให้มี เอามีอาหารปลาด้วยโยมเอาเดี๋ยวเลี้ยงปลานิดนึง ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะ ทั้งปลาดุกแล้วก็ปลาหมอ
ขอบคุณมากนะแกขอบคุณครับ
อาโยม นะอาโยมเข้ามาเลยนะ อย่าโกงเทนะเทให้ดูนะอย่าอย่ายืนชิด